สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาออกบูธนะครับ ที่ตัวจังหวัดนะครับจังหวัดมุกดาหารศาลหลักเมืองนะครับ ตรงตลาดลาตี พอดี วัฒนธรรม จังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้เชิญเรามาเราได้รับเชิญเป็นเกียรตินะครับ ได้รับเชิญออกงาน ทางวัฒนธรรมจังหวัดก็รวบรวม ศิลปะ วัฒนธรรม ตามลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ เขาก็สืบเสาะหานะครับ มาเจอเรา เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้ร่วมงานกับวัฒนธรรมจังหวัด วันนี้นะครับ เราก็เลย ขนของขึ้นรถบางส่วนนะครับ เท่าที่จะเอาไปได้ครับ ก็มีกระถางที่จะเอาไปปั้นโชว์แล้วก็ต้นไม้ที่จะเอา ออกบูธออกขายด้วยนะครับ วันนี้สภาพอากาศ ค่อนข้างที่จะ เหมือนฝนพายุกำลังจะมาครับ ฝนเพิ่งหยุดไปตะกี้ครับ ทั้งคืนตกทั้งคืน และไม่แน่ว่าเราจะได้กลางหรือเปล่านะครับ วันนี้อาจจะไปเฉยๆแต่ไม่ได้เอาของลง เพราะฝนก็เป็นได้นะครับ หรือบางทีอาจจะได้เอาลง เดี๋ยวไปชมกันครับว่าเราเอาอะไรไปบ้างครับ นี่แหละครับคือกระถางที่เราเอาไปปั้นโชว์นะครับ แล้วก็มีต้นไม้โชว์ พร้อมกระถางที่เราปั้นไว้นะครับก่อนหน้านี้2ใบ นะครับแล้วก็กระถางที่รอเท เอาไปนำเสนอขายครับอันนี้ราคาถูกๆครับใบละ100แล้วก็มีไม้เล็กๆครับ ขายง่ายๆครับ แต่เป็นไม้ที่เก่าแล้วนะครับ นี่พวกนี้ ริดใบ เพิ่งเอาเปลี่ยนกระถางเอาลงกระถางดินเผาไปตะกี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับ นี่คือ รูปหอยนะครับ กระถางโหดๆรูปหอย อันนี้ก็คือ รอการปั้นนะครับ เราก็ปั้นไปแล้วบางส่วนนะครับ งานมีวันนี้วันเดียว มีแค่ ช่วงระยะเวลาสั้นๆกับบ่ายโมงถึง2 ทุ่ม ผมก็เลือกที่จะปั้นไปก่อนนะครับ ปั้นให้คนที่มาพบเห็นเดินมาพบเห็นในงานนะครับ สามารถที่จะจินตนาการ ภาพในหัวของผม เห็นภาพในหัวของผมนะครับ ว่าผมต้องการให้ออกมาแบบไหนนะครับ ถ้าเราไปปั้นตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ คนที่ผ่านมาพบเห็นก็จะ ไม่รู้นะครับ ว่าเราจะปั้นไปในลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเราปั้นให้เห็นแบบว่า 80แบบ 70-80% นะครับ เขาก็จะมองเห็นได้ทันทีว่าเราจินตนาการไปแบบนี้นะครับ นี่ ใบนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ เป็นหอยสัง ออกแนว ไม่ใช่ว่าลายไทยนะครับ แต่เป็นลายคล้ายๆในหนังจีนนะครับ พอดูหนังจีนเยอะไปหน่อย ลายก็ทำนองในหนังจีนแล้วครับ เพราะไม้บอนไซเป็นไม้ที่กำเนิดมาจากประเทศจีน นะครับเราก็ต้อง กำลังคลั่งครับกำลังคลั่งหนังจีนช่วงนี้ ก็เลยลายออกมาจีนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ไปถึงแล้ว เดี๋ยวเอาภาพนำภาพมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับออกเดินทางกันครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ตรง ที่จัดงานนะครับซุ้มของเรา เรามาในนามของวัฒนธรรมนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ซุ้มก็จะมี การทำบายศรีนะครับแล้วก็ต้นไม้บอนไซของเรานะครับ ที่มาในนามของวัฒนธรรมมุกดาหารนะครับ ของเราก็นี่ครับ นำมาวางตรงนี้ นี่เป็น กระถางนะครับหอยสังนะครับ นำมาขายด้วยมีไม้มาขายด้วยครับตอนนี้รอน้องอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นน้องทีมที่เป็นไม้เล็กๆนะครับราคาเบาๆ ส่วนของเราเนี่ยพระเอกครับเนี่ย ผลิตสามต้นนี้ครับมุ่งเจริญ แล้วก็ ตอนแรกนะครับว่าจะจัดงานตรงที่กลางแจ้งนะครับแต่พอมันฝนตกก็เลยเข้ามาในตัวอาคารทำให้พื้นที่ในการจัดวางมีน้อยครับ เราก็เลยเบียดเบียดกันอยู่ นี่ก็วางไปก่อนรอน้องเข้ามาก็จะได้โต๊ะนี้ครับ ก็แบ่งๆกันไปครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็จะมีนี่ผ้าไทย นี่ครับผ้าไทย ถ่ายให้ดูชมบรรยากาศรวมๆ บรรยากาศบนเวทีนะครับก็รอทำการแสดงครับตอนนี้ ขายสินค้าโอท็อปครับหลักๆนี่ มาดูซุ้มของเราต่อครับ โอ้ มาจากไหนครับเนี่ย
จากชุมชนคำเงินค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร
อ๋อครับ อันนี้เขาเรียกว่า
บายศรีพญานาค
บายศรีครับ
อันนี้จะเรียกว่าขันหมากเบง
อ๋ออันนี้เหรอ
อันนี้ขันหมากเบง
โอ้อันนี้ขันบักเบ่งนะครับ อันนี้เหรอ
ผ้าขวัญค่ะ
ปลาขวัญนะครับ
บายศรีสู่ขวัญ
อ๋อไม่พูดอะไรอีก พูดอะไรอีกหน่อยดิ <laughs> เฮ้ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
นาคแต่ว่า
อืม
อันนี้จะต่อหางออกมาอีกจะเรียกว่านาคสะดุ้ง
อ๋อแล้วสะดวก
อันนี้ว่านาคเสียน
อ๋อนี่นักเสียนเฉย
นี่แค่เสียนก็จะเรียกนาคเสียน
ๆอ๋อ
ถ้าจะมีหางจะเป็นขบเขาเรียกว่านาคสะดุ้ง
อันนี้คือออกบูธเพื่อ
แพร่วัฒนธรรม
เผยแพร่วัฒนธรรมและก็ได้นั่นด้วยไหมไอ้ รับจ้างทำอะไรนะ
รับจ้าง
อ๋อ
รับจ้างทั่ว ราชอาณาจักร
อ๋อ แค่เสียนเนี่ยประมาณเท่าไหร่บอกราคาได้ไหมครับ
แค่เสียงนี้เหรอครับ
เออใช่
900ค่ะ
900
900 ถึง1,000
แล้วพวกนี้ครับขาบักเบงครับ
พวกนี้เหรอครับคู่ละ100ครับคู่ละ100คู่ละ 50
อ๋อ 100
แล้วแต่ขนาด
แล้วอันนี้นะครับ
อันนี้จะอยู่ที่ราคา
ผ้าขวัญ
3,000ค่ะ
3,000อ๋อรับทำ
รับค่ะ
ทั่วราชอาณาจักร
ใช่
โอเค สัมภาษณ์กันเองเนาะ <laughs> นี่ครับซุ้มของวัฒนธรรมมุกดาหารนะครับเชิญมา2เจ้าครับมีเจ้าของเรา บอนไซครับแล้วก็ ขันหมักเบงแล้วก็พาขวัญพญานาคนะครับนี่ทำจากใบตอง เดี๋ยวมาชมหอยสังของเราอีกรอบครับ นี่ คงไม่ได้ปั้นอะไรมากมายครับคงปั้นพอเป็นพิธีเฉยๆครับเมื่อประธานเดินมานะครับ นี่ มาดูซะก่อนครับโคตรเท่ครับนี่ หอยสัง
ผู้แทนนะครับก็ได้อยู่กับเรานะครับการแสดงจากสาวๆจากคำปลาย วิทยา จึงได้ฟื้น อยู่ทางราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ทางพิธี ที่เคารพอย่างสูง
จังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ บรรดาเครือข่าย ทางสภา วัฒนธรรม รวมทั้งผู้เข้าร่วมโครงการพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีและก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการมีส่วนร่วมนะครับโครงการส่งเสริมกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้นะครับ และผม
ขอบคุณท่านวรยาน บุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารประธานพิธีครับ เปิดพิธีบริเวณด้านหน้าเวทีท่านผู้มีเกียรติและส่วนราชการก็จะได้หมุนนะครับหมุนลูกกระดาษนะครับ อยู่ด้านหน้าร่วมกันนะครับโดยผมจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับ